โอ
พ่อ้มา
ยง่วง
พ่อมา
ง่วงนอนเว้ย
ไม่กิน
ไม่กินนี่ ไม่ลูก
มาถึงก็นอนลงไป
โอ้ย อ๋อ
กัดดอก
แล้วไม่กินแหมนั่นเห็นกล้วยเอาเลย ลุกเลยนอนที่ดีลุกเลยครับเนี่ย <laughs> ยิ้มเลยยิ้มเลยครับเนี่ยมีของกินแล้วยิ้มเลยเว้ยไหนว่าไม่กินก็สาวว่าง
เอาแล้ว เอามันกินเนาะมันกินเองมันเกี๊ยวหมดแค่สองลูกเลย
โอ้โห มันบอกไม่กินนี่
นอนมันนอนลงเลยเนาะ
เหรอ
ถึงกิน
พอเดินมาถึงมันก็มานอน
นอน
นะ
แป้งติด นี่เข้าไปไก่นอนลงเลย
พอเขาพอเดินมาปุ๊บมาจากมานอนลงเต้ง
นะ
มัน
มันนอนอยู่ต้นโพธิ์เมื่อคืนไม่ได้นอนหนึ่งครับ
แม่จ๋า
มาแต่6 โมงแล้วอยู่บนต้นไม้ มันลงมา
มานอนสบายสบาย มาเจอกล้วยลุกเลย
นี้ จะเป็นนี้นะ
ไม่กัดหรอกไม่กัดจุ๊บเมงหรอก จุ๊บเมงไม่เปื้อนแต่ว่า แล้วมึงว่านึกว่าจะชิงงู <laughs> เอาหมดวันเลยเว้ยโอ้ยสี่ลูกมึงกับมีมือสี่อันแล้วก็เอาสี่อันเลยเว้ยโอ้
เอามือนี่เอา
แม่ตะกร้าพูด
แสดงว่ากล้วยนี่ชอบกินมันหอมมันอร่อยเนาะ
กล้วยไข่หรือเปล่าใช่ไหม้
เฮ ย แม่ดู <laughs> ดึงมันเป็นของมันหมดหรอวัดซะ เก็บเปลือกได้ลูก
มากินอิ่มแล้วก็นอนที่นี่
นะ
ตัวเอง
อ่ะอย่า
ตัวเองแย่
<laughs> ยิกใส่จุ๊บเมงเลยระวังจุ๊บเมงกัดนะเว้ยจุ๊บเมงกัดนะเว้ยอย่าอย่า
เอาแล้วเอาแล้ว
จุ๊บเมงสู้เว้ยจุ๊บเมงสู้เว้ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจอยทีนี้นั่งอยู่เฉย
ไม่กลัวหรอก มันเห็นเป็นหมาหน่อยนะ
ใช่มาเด็กไม่ค่อยเท่าไหร่ มาแต่เช้าเลยวันนี้มาแต่6 โมงเช้านั่งอยู่
นะ
นั่งว่าอาจารย์พิมพ์มาถ่ายวะอยู่บนต้นไม้
อะไรไหมจ๊ะ
เอาไหม
ไม่ต้องพูดเลยไม่อยากฟังจริง
เอา
ๆมีอะไรก็พูดมือดิ
หน่อยไหม
มีอะไรฝาก
มอง ดูว่าเอาอะไรมาให้มันบ้าง
มีอะไรมาฝากกัน
มองดูหลวงพี่บอยเอาอะไรมาให้กินเว้ย
กินเป็นไหม
มือนี้ว่างไง
จับสองมือแล้วเนี่ย
มันหมดแล้วเหลือมือเดียวแล้วหรือไว้ค้ำตัวเอง
สองลูกแล้ว สามลูก
แสบแสบเลย อร่อยยามเช้าๆวันนี้2 มกราคม 2567นะหลวงพ่อจ๋อไม่กลับไปนอนที่ศาลานะนอนอยู่ที่นี่เลย นะประจำที่เลย
ปัสลาไม่ได้กินเรื่องไก่
เหนื่อย
ลูกหมูเรื่องไก่เหนื่อยก็จะมาถึง นอนอยู่ที่นี่ลงมาได้กินเลย
สูญเสียพลังงานกว่าจะมาถึง อร่อยไหมลูก อืม
ไปไหนเนี่ยวันนี้
อืม แซ่บเลย
ลูกหมู FC บอกว่าลูกหมู ไม่ใช่ลูกลิงก็ลูกหมูแล้ว
<laughs> กลมคลิก
ผมคิดเลย
มานอนมากี่นานไหม
ก็สักพักหนึ่งอ่ะก็ใจกลับมาเนาะ ก็พอมีเดินมาพอดีมีข้างๆมันนอนแห้งให้เกาให้เลย
เหรอ
ใช่ แล้วเขาก็นั่งเกาต่อไง
เริ่มคุ้นแล้วเนาะ เริ่มคุ้นเคย
ผมก็จับนั่งจับเลยนั่งนวดนั่งเกาให้ วีอันนั้นหักแล้วนะจอไปซื้อวีให้ใหม่นะมึง เบิกตังค์พ่อเองเลยนะ วีหักแล้ว
วิ่งยังไงจนหักเว้ย
ลูกคนต้องแข็ง
อ่ะลูกที่สี่ แซ่บๆลองจับหัวดิ
เกี่ยว ไม่ได้ก็กำลังกิน ต้องให้นอนก่อน
อิ่มแล้วเนี่ยถ้าเข้ากับพุงแก้มอิ่มแล้ว
แล้วก็นอน ถ้านอนยังกินอ่ะเอามือควบอะไรกินหมดอ่ะ
มาแต่เช้าคนโยมนะเจาะมาแต่เช้าเลย
อาจารย์ไลฟ์สดเหรอ
นะไม่ไปนอนที่ศาลานะโยมนะมานอนที่ ต้นโพใกล้ๆนะ
ลงมากินเลย
ประธานเจาะมาแต่เช้าโยมนะ
แต่หมอไม่ค่อยไปตรงอื่นเลยหมออยู่แต่ตรงนี้เลยวะทุกวัน มาอยู่นี่ มีคนนวดให้ดีนะ
ถ้าเกิดว่าไอ้ เฮงมากอะอเมริกาลงมาอีก
เขาปลูกไว้ไกลเฮงเขาพูดถึงดาวมาไงหรอ
โอ้ยเอาไว้นู่นแหละ
มีแต่ขี้ดื้อใหญ่นี่จุ๊บเมงเนี่ย
พอมาปลูกก็สงสารมันเว้ย ให้มันโตแล้วออกมาเลยอ่ะ
ผมมาต้องไปคอย
แบบสี่ตายอ่ะ
ตายแห่ไม่เหลือ เขาไกลครบทุกพอดีเลย คุ้มขามัน คุ้มกายจ่อไว้ตี <laughs> เรื่องของเรื่อง
<laughs> วิ่งไล่แต่จอนเอง
อาจารย์อยู่ในคอกหรือเปล่านะ
พบสุขไม่รู้ พบสุขไม่รู้แล้วเนี่ยถึงมาเนี่ย
ยานมารอบหนึ่งแล้วสองรอบแล้วดิ ไม่ได้หมูปิ้งไปสองไม้แล้ว
ไงจ๋อเห็นยัง ไปละ
เอาเลย
นอนเอ้ยเกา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 
เกาพ่อเกา เอาพ่อเกาเลยพ่อ
เอาเกาเถอะเกาเถอะเออโอ้ยทำไมลูกมันคันเนาะคันบอกเกาให้หน่อยครับเนี่ย เกาให้หน่อยครับ โอ้โห
รอสายหายใจ